ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูโครงการดีๆนะคะที่ทาง OR เขาจัดกิจกรรม OR อาสาสานสุขต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 แล้วนะคะในพื้นที่คลังปิโตรเลียมบางจากและคลังน้ำมันพระโขนงสานพลังเครือข่ายสร้างคุณภาพชีวิตชุมชนที่ยั่งยืนค่ะ
นางกัญจนีอุดมกุลวณิชรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านปฏิบัติการคลังปิโตรเลียมและนายรชาอุทัยจันทร์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจหล่อลื่นบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ร่วมพิธีเปิดกิจกรรม OR อาสาสานสุขประจำปี 2568 พื้นที่คลังปิโตรเลียมบางจากและคลังน้ำมันพระโขนงพร้อมด้วยผู้แทนจากหน่วยงานพันธมิตรชุมชนรอบพื้นที่ปฏิบัติการที่สถานีบริการ PTT Station สาขาสรรพาวุธบางนากรุงเทพเข้าร่วม ภายในงานมีกิจกรรมมากมายที่เปิดให้ประชาชนเข้าร่วมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นบูธให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานคุณภาพน้ำมัน PTT Station การใช้ก๊าซหุงต้มอย่างปลอดภัยพร้อมบริการเครื่องดื่มจากคาเฟ่อเมซอนและกิจกรรมจิตอาสายางห่วงใยไอห่วงยูที่เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานได้มีส่วนร่วมในการส่งกำลังใจให้แก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงในชุมชน
ปีนี้โครงการ OR อาสาสานสุขของเราเนี่ยจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 5 แล้ว จริงๆ แล้วของเราครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 16 จังหวัดนะคะ ทั่วประเทศเลย ซึ่งกิจกรรม OR อาสาสานสุขอะค่ะ ก็จะสอดคล้องไปกับบทบาทของ OR ที่เราตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราจะเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของชุมชนที่อยู่รอบคลังเรา เราได้รับความร่วมมือจากหลาย ๆ ภาคส่วนนะคะ กิจกรรมยางห่วงใยไอห่วงยูจริง ๆ แล้วเราทำกันภายในพื้นที่ของ OR แล้วก็มีหลายภาคส่วนที่มาร่วมกับเราอะนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทาง OR ได้ริเริ่มขึ้น มีแผนที่ว่าเราจะพัฒนากิจกรรมตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆ เติบโตไปเคียงคู่กับชุมชนนะคะ ไม่ว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ให้ความรู้ลดภาระค่าใช้จ่าย แล้วก็เสริมสร้างให้ชุมชนเติบโตไปคู่กับเราได้อย่างยั่งยืนนะคะ
อีกทั้งมีบริการตรวจคัดกรองสุขภาพที่ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.มาตรวจให้ฟรีเป็นประโยชน์กับพี่น้องในชุมชน ในปี 2568 นี้นับเป็นอีกก้าวสำคัญที่ OR ได้ผนึกกำลังกับเครือข่ายพันธมิตรทั้งภาครัฐภาคการศึกษาและภาคชุมชนเปิดให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ด้วยผลิตภัณฑ์หล่อลื่น PTT Lubricants โดยความเชี่ยวชาญของคณะอาจารย์และนักศึกษาจากวิทยาลัยการอาชีพพระสมุทรเจดีย์ซึ่งกิจกรรมนี้จะช่วยทำให้รถจักรยานยนต์สะอาดและประหยัดพลังงานทั้งยังส่งเสริมช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมและเป็นประโยชน์ต่อคนในชุมชนอย่างแท้จริง
ครั้งนี้ก็ถือว่าได้ร่วมมือกับผนึกกำลังสำคัญกับทางวิทยาลัยการอาชีพพระสมุทรเจดีย์ของสมุทรปราการครั้งนี้นะครับที่พาเยาวชนมาได้เรียนรู้ได้มาการปรับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้กับประชาชนที่เข้ามาใช้บริการใน PT Station สาขาสรรพวุธบางนาอันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในแง่ของมุม PT Lubricant เราก็ได้เอาผลิตภัณฑ์หล่อลื่นจักรยานยนต์ Challenger นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานสากลระดับโลกนะครับสิ่งหนึ่งที่จะสามารถทำให้ก็คือทำให้เครื่องยนต์ของจักรยานยนต์เนี่ยมีความสะอาดนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็ที่สำคัญนิดนึงทำให้เกิดประหยัดพลังงาน
ทั้งนี้กิจกรรม OR อาสาสานสุขครั้งต่อไปจะจัดขึ้นที่คลังก๊าซบ้านโรงโป๊ะจังหวัดชลบุรี เพื่อขยายโอกาสสร้างคุณค่า และส่งต่อความสุขให้กับชุมชนอย่างต่อเนื่องต่อไป